แยกออกมาเลยนะครับ มาดูกันนะครับ นี่ตัววาล์วดับเพลิง และก็กลไกการตีรูปแบบ ดัดแปลงขึ้นมาด้วยมือครับ นี่คือทุกชิ้นส่วนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ นี่นะครับถังสแตนเลสขนาด2 นิ้ว ความยาวไม่ได้วัดที่นะครับว่าประมาณไหนครับ ตัวนี้คือปากถัง ตัวถังดับเพลิงนะครับตัวปากถังดับเพลิงตัดกับมาเชื่อมกับ ปากถัง ตัวดับเพลิงมาเชื่อมกับตัวสแตนเลสนะครับ และก็ นี่คือตัววาล์วดับเพลิงนะครับ ที่หัวของมันนะครับ มันจะนี่นะครับเป็นเกลียวกับ กันกาวหมุนกาวไปได้เลยนะครับ สะดวกหายนิดเดียวครับ กับนี่นะครับ ก็ตัวนี้ และก็ตัวนี้นะครับ และก็ห่วงยางนี้นะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ มาดูกลไกการตีนะครับ นี่ครับ ดัดแปลงขึ้นมาเองเลยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ และก็สปริง2ตัวนะครับ นี่คือสปริง กับนั่นนะครับเอาไปทำแบบได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาครับเดี๋ยวจะมาประกอบให้ดูกันอีกมาต่อเลยนะครับเดี๋ยวป้าไป ชุบโครเมียมแท็บแล้วก็มา ประกอบกันนะครับ สำหรับคนติดตามครับว่าปืนบอกนี้ใกล้ไม้ราคาเท่าไรส่งได้ไหมครับ แป้งจัง ผมไม่ได้ขายนะครับแค่ผมจะมารีวิวให้ดู บางคนว่าไปเจอทางนู้นทางนี้ทางนั้นได้2-3กระบอกนะครับผมไม่ได้ กว้างไงจัดๆนะครับผมมารีวิวนะครับผมไม่ได้มาวอนขอให้ก็เจอนะครับ สำหรับคนที่ชมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ผมเกมาแบ่งปันความรู้รูปแบบเอาไปใช้กันนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ อ่านแต่ละชิ้นมีความละเอียดนะครับ ไม่ใจตั้มกันง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่บนก็นี่นะครับแบบอย่างเอาไปตั้มดูนะครับ ว่ามันเหมาะสมกับราคาเท่าไหร่นะครับลองเอาไปตั้มดูนะนี่คือแบบอย่างหนังเม็ดผมก็สาธิตให้ดูกันเลยนะครับ สำหรับคนติดตามเรื่องกลไกการตีนะครับนี่กับเอ็นกันจะจัดนะครับว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ ปลดว่าว กดมาลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็กดแล้วมันก็จะตีตัวว่าวครับซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ มันจะตีลงแบบนี้นะครับปักลงบนในนี้เลยนะครับและตัวว่าวก็จะทำการปล่อยลมนะครับออกไปทีละนิดและก็ตกปิดด้วยสปริงของมันนะครับ และนี่คือตัวว่าวดับเพลิงนะครับบางคนถามว่ามันทำงานยังไงครับเดี๋ยวมาให้ดูกันนะครับ เดิมมันจะอยู่แบบนี้นะครับนี่คือตัวตีครับ ไอ้กลไกตัวนี้นะครับ มันจะตีไอ้ตัวนี้นะครับแล้วว่าวก็จะเปิดออกนะครับเปิดออก แบบนี้เลยนะครับ มาดูกันตุกกิจส่วนเลยนะครับนี่กับ สลักของมันนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็มีเต่านี้ก็ไล่กินอยู่มากันนะครับก็อาจจะเซ็ตเป็นเดือนนะครับกระบอกนี้นะครับย้ำเลยว่าไม่กล้าเอาไปเป็นแบบได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาประกอบกับเมื่อเซ็ตครับ มาดูลำกล้องครับลำกล้องคือเราจะเอาไปเจียให้เป็นรูปตรงนี้ครับ เพื่อที่จะให้สวมกับ ต่อสายยางตัวนี้ได้นะครับ มันจะติดอยู่กับเบ้าแบบนี้นะครับ ตัวนี้ครับ และตรงนี้เราจะเจียให้เป็นแบบนี้นะครับและก็คว้างและก็จะคว้าง แม่เหล็กไว้ตรงนี้เพื่อที่จะ ให้มันดูดลูกเหล็กเวลาไม่ให้มันไหลลงไหลกลับนะครับ มาดูใต้สังนะครับหมายกันนุ้นกับ เจาะกลางในนะครับ เป็นโป้งอยู่แบบนี้นะครับ ด้านในครับ ครับ ไม่ใจหายนะครับ มันต้องใช้เวลาและก็ความละเอียดนะครับกว่าจะออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ และตัวนี้นะครับเป็นเหล็กอลูมิเนียมนะครับมาตัดเจียปัดให้เอานะครับเพื่อจะให้มันลงในส่วนที่เป็นของตัวนี้นะครับ และนี่ก็ด้านล่างนะครับ จะอยู่แบบนี้นะครับ และก็สายหนังกับสีหน้าตามสีน้ำตาลนะครับ อันนี้นะครับ กว่าจะได้มากับโต๊ะตบกับกาวลักวูกับพอเป็นสายเปล่าของเมียนะครับ และตัวนี้กับกิ๊บ ห่วงรัดตั้งลมนะครับเพื่อจะไม่ให้มันอยู่กับตีนะครับ นี่กับโจมากับดูกับเอาไปดัดแปลงเนี่ยก็เก๋กันเลยนะครับ ทุกชิ้นส่วนผมรายงานให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะครับหวังว่าคงจะเข้าใจถ้าไม่มีอะไรก็แชทตามมาได้นะครับ